ไม่พลาดทุกคลิปสนุกๆของพี่ไบค์กดปุ่มติดตามและกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร
สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PonyTHShop Channel ที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิม แล้ววันนี้นะคะก็มาถึงการเช็คราคาของที่แพงที่สุดกันอีกแล้วนะครับกับตุ๊กตา Ever After High ซึ่งน้องๆหลายคนเนี่ยเรียกร้องกันมาเยอะมากนะคะหลังจากที่เวทำคลิป Monster High ที่แพงที่สุดในโลกไปแล้วใช่ไหมน้องๆก็บอกว่าโอ้ยอยากรู้ด้วยว่า Ever After High ที่แพงที่สุดในโลกเนี่ยราคาเท่าไหร่ ซึ่งพอเราถ่ายคลิปปุ๊บมาเลยจ้ะ มาเลยจ้ะเมื่อกี้คานมานะฮะเราต้องทำการอุ้มน้อง อุ้มน้องขึ้นมาเพราะว่าน้องอยากออกคลิปด้วยใช่ไหมฟิโอน่าหนูอยากออกคลิปด้วยใช่ปะ
ทุกคนอะไรกันคะ อะไรกัน วันนี้เราจะมาดู Ever After High ที่ราคาแพงที่สุดค่ะ
พี่ไบก็เลยได้เข้าไปนะครับในเว็บ ebay ดอท คอม นะซึ่งจะเป็นเว็บที่คนทั่วโลกนะเขามาลงขายของจริงๆแล้วเนี่ยราคา eBay เนี่ยถามว่ามันเป็นราคาที่เชื่อถือได้ไหมมันก็มีราคาที่เชื่อถือได้และเชื่อถือไม่ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าของหายากดีกว่าของหายากที่แบบทั่วโลกหายากจริงๆเนี่ยมันจะมารวมกันอยู่ที่เว็บนี้ซึ่งของมันก็เลยจะราคาสูงหน่อยแต่บางอันคือราคาจริงๆก็มันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับก็คือถ้าเกิดใครที่ตามหาของยากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไปตามหาในนี้ได้เลยแต่ว่าราคามันจะค่อนข้างสูงนะฮะบางอย่างเนี่ยร้าน PonyTHShop ยังถูกกว่าเลยอะ อ่ะเราไปดูกันที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าครับ
เริ่มจากอันดับที่สิบ
อันดับที่สิบนะครับราคาอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดเก้า เหรียญครับนั่นก็คือโรงเรียนของ Ever After High ตัวนี้จะเป็น playset อันใหญ่ๆนะฮะซึ่งพี่ไบเนี่ยเคยมีมาวางขายที่ร้านด้วยอันนี้ราคาอยู่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก บาทแต่มันมี tax อีกก็ประมาณ สามพันห้าร้อย และค่าส่งน่าจะประมาณเกือบ สองพัน มาถึงไทยน่าจะประมาณ ห้าหกพัน เลยนะแต่ที่ร้านเนี่ยเคยขายอยู่ประมาณ สามพันเก้าร้อย นะครับแต่ตอนนี้ก็ถ้ามันมาเนี่ยราคาก็น่าจะประมาณ สี่ห้าพัน เลยก็คือถือว่าแพงกว่าราคาที่เคยซื้อซื้อกันนะอยู่ระดับหนึ่งแต่ก็ถามว่ายังพอรับได้ไหมพี่ไบว่ายังพอรับได้นะเพราะว่าโรงเรียนอันนี้เป็นโรงเรียนที่ใหญ่อยู่นะใหญ่แล้วก็ Ever After High สามารถเอาไปเล่นตามส่วนต่างๆได้เยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็แบบเป็นโรงเรียนที่สวยมากๆอ่ะชิ้นต่อมานะครับก็คือ เอส ดี ซี ซี Limited นะคะโหเป็นตัว Limited แต่ว่ามาอยู่อันดับเก้าเลยนั่นก็คือตัว ซีด้าบูนั่นเองนะคะหรือว่าลูกสาวของพินอคคิโอราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญหรือประมาณ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนี่ยังไม่รวมค่าส่งมาไทยนะครับน้องๆแต่ไม่แปลกเลยที่ราคาของ เอส ดี ซี ซี Limited เนี่ยจะแพงขึ้นนะคะเพราะว่าเขามีจำนวนจำกัดและถ้าเกิดใครอยากได้เนี่ยต้องไปซื้อที่งาน เอส ดี ซี ซี ที่อเมริกาเลยมันก็เลยราคาสูงหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องกลัวไป เพราะว่าตอนนี้ที่ร้าน Pony ที เอช Shop ของเรามีราคาพิเศษนะครับ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ไม่ต้องซื้อซื้อราคาแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บอกเลยว่าตอนนี้เหลืออีกแค่ สอง กล่องสุดท้าย ใครที่อยากได้นะครับ ตัว เอส ดี ซี ซี Limited Cedar Wood น่ารักน่ารักและ Limited และหายากแบบนี้ต้องรีบจับจองกันเลยนะฮะ ราคาแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีด้วยนะ อันนี้คือขายตรงมากๆเลยอ่ะเนี่ย เซตต่อมานะครับ เป็น playset อีกแล้วนะครับ กับเซตนี้เลย Raven Queen นะครับ ในรุ่นของ Way to Wonderland Playset นะครับ ซึ่งในเซตเนี่ยเขาก็จะมีฉากนะครับ เป็นรูปนาฬิกาให้เปิดออกมาแล้วจะมีตัว Raven Queen นะครับ ให้มาด้วย คือตัวอื่นเนี่ย ถ้าเกิดอยากได้เนี่ย สามารถซื้อในกล่องแยกได้ แต่ถ้าเกิดอยากได้ตัว Raven Queen เนี่ย ต้องซื้อใน playset เท่านั้น ซึ่งใน playset เนี่ยสวยมากๆเลยครับ คือเขาสามารถเปิดออกมาเป็นฉากได้ มีประตู มีการ์ดต่างๆ ซึ่งการ์ดเนี่ยสามารถนำมาประกอบเป็นเก้าอี้เป็นโต๊ะนะครับ มีแบบว่าเก้าอี้ถ้วยน้ำชานะครับ แล้วก็ยังมีอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยที่ให้เล่นในเซตอีกมากมายนะครับ รวมถึงตัว Raven Queen เนี่ยคือสวยมากๆเลย แล้วก็ชุดนะครับจะเป็นแบบชุดในการ์ตูนเลย มีไพ่มาให้ตรงนี้ด้วย ซึ่งไพ่ตัวนี้มันจะชอบหลุดง่ายนะฮะ แล้วก็ไพ่ตัวนี้รู้สึกว่าจะสามารถแกะเอาไปเล่นกับข้างใน playset ได้ด้วย โดยราคาเซตนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญหรือประมาณ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ โอ้โห ราคาแพงขึ้นเยอะเลย เมื่อก่อนพี่เคยขายประมาณ สองพันเก้าร้อย เองอะโอ้ ตอนนี้ราคาขึ้นสูงมากๆเลยนะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เนี่ยพี่แนะนำว่าให้หาเป็นมือสองดีกว่า น่าจะราคาถูกกว่า แต่ว่าด้วยความที่ข้างในเซ็ตเนี่ยเขามีอุปกรณ์จุกจิกบางทีมือสองมันอาจจะไม่ครบอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ใครอยากเก็บก็ค่อยๆเก็บไปแล้วกันเนาะ ส่วนใครอยากดูคลิปรีวิวตัวนี้นะ คอมเมนต์บอกไว้เยอะๆนะครับ เดี๋ยวพี่ไบร์ทจะเอามารีวิวให้ดูอีกทีตอนพี่ไบร์ทย้ายบ้านเสร็จแล้วนะ เซตต่อมานะคะเป็นเซตกล่องคู่ ซึ่งแบบน่ารักก็เป็นแบบว่าคู่จิ้นของโรงเรียน Ever After High นั่นก็คือตัว Raven Queen และ Dexter Charming มาในรุ่นของ Date Night นะครับ ซึ่งบอกเลยว่า Raven Queen รุ่นนี้สวยมากทั้งกิฟต์ทั้งกระเป๋านะครับ โอ้โหแบบเขาออกแบบมาใหม่เป็นโมใหม่หมดเลยนะฮะ แล้วก็ Dexter ใส่แบบกางเกงขาสั้นมาหล่อมาก หล่อมาก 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 <laughs> มีแหละ เซตนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เหรียญหรือประมาณ ห้าพัน นิดๆนะฮะ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนอุ้ยแต่เมื่อก่อนก็ราคาแรงอยู่นะ เมื่อก่อนพี่ไบค์เคยขายอยู่ สองพัน ประมาณ สองพัน แล้วก็ขึ้นไปประมาณ สองพันห้าร้อย สามพัน สามพันห้าร้อย อุ้ยราคามันขึ้นมาตลอดเลย จนตอนนี้ ห้าพัน แล้วอะน้องๆ โชคดีมากที่ซื้อเก็บไว้นะ เพราะว่าถือว่าเป็นรุ่นที่ทั้ง Raven ก็สวยและ Dexter สวย แต่พี่ไบค์มีเรื่องราวจะเล่าให้ฟัง พี่ไบค์ดันขาย Raven Queen แยกไปครับ ก็เลยเหลือแต่หนุ่ม Dexter คนเดียวเลยอะแต่ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยไปตามหา Raven กลับคืนมา เซตต่อมานะครับเป็นเซตคู่อีกแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นแรกเลยเป็น signature กล่องแรกที่เคยออกมาเลย นั่นก็คือตัว Ashlynn Ella และ Hunter Hantman นะคะเป็นลูกของ Cinderella กับลูกของนายพรานในเรื่อง Snow White นะครับ ซึ่งคู่เนี้ยก็จะเป็นคู่ signature เลย ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เหรียญหรือประมาณ ห้า พันสามร้อย บาท และเป็นคู่ที่มี <laughs> อีกแล้วเย่นี่เขามาคู่กันเลยจริงๆแล้วคู่นี้พี่ไบค์มีนอกกล่องในกล่องนะแล้วก็อันนี้พี่ไบค์มีเป็นรุ่นแรกจริงๆก็คือการที่เป็นรุ่นแรกจริงๆเนี่ยก็คือเขาจะไม่มีรูกุญแจอยู่ด้านหลังเห็นไหมอ่าวันก่อนที่พี่ไบค์เคยรีวิวที่แบบ Ever After High สี่ตัวที่เป็นแรกๆเลยพี่ไบค์อ่ะเหมือนพูดผิดไปนะพี่โกมาทวงเนี่ยก็เลยเอามาบอกในคลิปนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีแค่สี่กล่องแรกนั้นที่ไม่มีรูกุญแจด้านหลังนะครับยังมีตัวคู่นี้ด้วยนะครับที่ไม่มีรูกุญแจแต่ว่ารุ่นหลังๆเนี่ยเขาจะทำรูปรูกุญแจมาแล้วล่ะเพราะว่าการอะไรกันน้องๆไม่รู้ว่ามัน stand มันอยู่ตรงสันหนังสือตรงนี้นะครับแต่เนี้ยกล่องมันสวยมากๆเลยนะแต่ที่พี่ไบค์สังเกตอ่ะอันเนี้ยต่อให้เป็นกล่องที่มันไม่มีรูกุญแจอ่ะแต่ว่าคิ้วของแอชลินไม่ได้เป็นคิ้วจางนะตรงหัวคิ้วเนี่ยไม่ได้เป็นหัวคิ้วจางอาจจะเป็นแค่สี่ตัวแรกอะไรแค่นั้นก็ได้นะคะกับจะมีรู้สึกจะเป็นรุ่น Legacy Day นะคะ Legacy Day เนี่ยก็จะมีคิ้วจางเหมือนกันอันนี้พี่โกบอกมาแล้วก็จริงๆกล่องคู่ที่ราคาเท่ากันเลยอีกคู่หนึ่งก็คือคู่นี้ ทำไมต้องขิงด้วยอ่ะช่วงนี้พี่ขิงบ่อยมากเลยรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เบชอบมากๆนะครับกับรุ่นลูกสาวของราพันเซลนั่นคือตัวฮอลลี่กับตัวป๊อปปี้นั่นเองนะครับสองสาวคู่แฝดนะลูกสาวของราพันเซลคนหนึงจะผมยาวคนหนึงจะผมสั้นนะเนี่ยเห็นไหมรุ่นหลังๆเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นรูกุญแจแบบนี้นะครับเพื่อให้เรารู้ว่ามี stand อยู่ด้านในนะจริงๆมันทำให้รู้ไหมเนี่ยก็ไม่เหมือนไม่ค่อยได้ช่วยเลยมันไม่ได้ช่วยแต่ว่ามันก็ทำให้คนรู้สึกว่าเอ้ยพอเห็นรูเอ้ยมันคือรูอะไรอ่ะขอส่องดูหน่อยอะไรเงี้ยอ๋อแล้วถึงจะรู้ว่าอ๋อมันมี stand อยู่ด้านในนะครับอันนี้ก็ราคาหนึ่งร้อยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเหรียญเหมือนกันก็ประมาณ ห้าพันสามร้อย เนาะแพงอยู่นะเนี่ยแต่ว่าถ้าใครอยากได้ตัวเนี้ยคู่เนี้ยพี่แนะนำให้หาเป็นมือสองแต่มือสองก็แพงเหมือนกันนะประมาณ สามพัน กว่าบาทเอาเป็นว่าใครอยากได้จริงๆก็เก็บเงินแล้วกันเนาะอันนี้พี่ไบโชคดีไงพี่ไบซื้อตั้งแต่ราคามันปกติเซตต่อมานะคะมาเป็น สาม แพ็คเลยก็คือรุ่นไตรคริสนอนะซึ่งข้างในเนี่ยจะมีมาให้สามตัวมีซีรีส์ฮูดนะครับ Hunter Huntman Lizzie Hart นะซึ่งจะมาในชุดของการออกกำลังกายอย่างลิซซี่ก็ใช้อะไรนะฟลามิงโกเป็นไม้กอล์ฟฮันเตอร์ก็มีแบบยิงธนูส่วนซีรีส์ฮูดนะคะด้วยความที่เขาเป็นลูกของหมาป่าใช่ปะเขาก็จะวิ่งเร็วก็เลยเป็นกีฬากรีฑานั่นเองครับซึ่งกล่องนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเหมือนกันราคาประมาณ ห้าพันสามร้อย เหมือนกันแต่ที่เบสเอาขึ้นมาว่าแพงกว่ากล่องเมื่อกี้ก็คือถ้าเกิดว่ามันนำเข้ามาในไทยเนี่ยมันจะมีค่าขนส่งซึ่งกล่องนี้มันใหญ่กว่าไงค่าส่งมันก็จะแพงกว่าถ้ามันมาถึงไทยเนี่ยราคามันก็จะแพงกว่าอย่างแน่นอนเซตต่อมานะคะเป็นเซต playset อีกหนึ่งเซตที่น่ารักมากๆเลยก็คือรุ่นของ Sugar Coat Play Set นะคะมาพร้อมกับตัว Gingerbread House หรือว่าสาวน้อยที่ชอบทำขนมแห่ง Ever After High นั่นเองซึ่งรุ่นนี้นะจะอยู่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเหรียญเหมือนกันหรือประมาณ ห้าพันสามร้อย เหมือนกันแต่ว่ากล่องเขานะจะใหญ่พอๆกับตัว Tri Crescent On และหนักกว่าครับเพราะว่าข้างในเนี่ยเขาจะมีทั้งเตาอบขนมนะครับโต๊ะวางขายขนมแล้วก็มีขนมต่างๆมาให้น่ารักมากเลยซึ่งเซตเนี้ยพี่ไบร์ทยังไม่มีจริงๆพี่มีแล้วแต่ว่าพี่ไบร์ทให้อาอีไปนะฮะพี่ไบร์ทก็เลยไม่มีไงแต่ว่าอีกสองตัวที่มันเป็นตัวฮอลลี่กับตัวแมดดี้อ่ะพี่ไบร์ทมีนะครับเซตต่อมากลับมาที่ เอส ดี ซี ซี Limited กับ Raven Queen ลูกสาวของ Evil Queen ฟีโอน่าตกใจเลยจ้ะ <laughs> อันนี้นะครับก็จะเป็น เอส ดี ซี ซี ที่เขาทำมาเป็นชุดที่เป็น Evil Queen แล้วไม่ใช่แบบ Daughter เขาจะขีดคำว่า Daughter ออกนะก็คือเป็นแบบว่า Raven ที่กลายเป็น Evil Queen แล้วนั่นเองนะคะมาพร้อมกับ Apple อาบยาพิษสีชมพู Shocking Pink Metallic สวยมาก เซตนี้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญหรือประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยใครอยากจะได้นะคะไปติดตามที่เพจ PonyTHShop ได้เลยเพราะว่าจะมีมาขายในราคาที่ไม่แพงเลยใครอยากได้ต้องรีบไปจับจองกันนะครับแต่บอกเลยว่าเซตนี้ควรมีอย่างมากแล้วใครที่มีตัว Apple White ที่มันเป็น Royalty นึกออกไหมที่แบบถือคทา Apple ควรมีอันนี้เลยคือเขาอยู่คู่กันแล้วมันจะมีความอลังการโอ้เซตต่อมาเป็นเซตที่เรียกได้ว่าออกมาปุ๊บแพงปั๊บคือออกมาแล้วหายไปเลยแล้วราคาแพงไปเลยแพงแล้วแพงแพงแบบแพงพุ่งทะยานไปเลยนั่นก็คือรุ่น Fairies on Ice นะซึ่งอันนี้มาทั้งสามตัวเลยเป็นเซตที่จริงๆอ่ะตัว Poppy กับตัว Duchess เนี่ยพี่ไบค์เคยมีมาวางขายที่ร้านไม่แพงประมาณ พันสามร้อย นะส่วน Ashlynn เนี่ยไม่ได้มาเลยเคยได้มาประมาณตัวสองตัวแล้วพี่เอกได้ไปนะแต่ว่าจากนั้นเนี่ยมันหายไปเลยครับน้องๆแล้วราคาแบบพุ่งทะยานอย่างตัว Ashlynn Ella เนี่ยราคาตัวเดียวเกือบแบบ สี่ห้าพัน เลยถ้าเกิดอยากได้เนี่ยแนะนำว่าให้ซื้อเป็นเซ็ตจะคุ้มกว่าอย่างเซตนี้เนี่ยจะอยู่ที่ราคา สองร้อยห้าสิบ เหรียญหรือประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับอันนี้จะได้ทั้งสามตัวเลยซึ่งเขาจะเป็นชุดตอนที่เขานะคะไปแบบว่าเล่นสกีน้ำแข็งในโรงเรียนอะไรแบบเนี้ย <laughs> มีอีกแล้วจ้านะครับแต่สวยจริงๆสามตัวนี้สวยจริงๆใครอยากดูรีวิวไว้รอบ้านใหม่อันนี้เอามาให้โชว์ให้ดูเฉยๆว่าพี่ไบร์ทนะครับมีครบทั้งสามแม่นางเลยแต่หูยผมเริ่มเยินแล้วเนี่ยอันนี้คือวางไว้เฉยเลยหัวฟูแล้วอ่ะบอกเลยว่าเป็นรุ่นพิเศษอีกรุ่นหนึ่งเพราะว่าตัวป๊อปปี้นะผมเขายาวกว่าปกติเห็นไหมโอ้ป๊อปปี้ผมยาวนะครับโอ้โหดูกระเซิงมากเลยอันนี้เดี๋ยวต้องเอาไปอาบน้ำก่อนเนาะตัวต่อมานะครับคือตัวในตำนานจริงๆเพราะเป็นตัวที่แพงตลอดกาลออกมาแล้วก็แพงเลยแล้วก็ยังแพงอยู่ตลอดกาลนั่นก็คือซีรีส์ Hood เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้เป็นซีรีส์ Wolf ครับคืออย่างที่รู้กันว่าตัวซีรีส์เนี่ยเขาเป็นลูกของหนูน้อยหมวกแดงกับหมาป่าใช่ไหมอันเนี้ยเขาก็เลยออกมาเป็นซีรีส์ Hood ที่เป็นหนูน้อยหมวกแดงจริงๆกับซีรีส์ Wolf คือร่างที่กลายเป็นหมาป่านั่นเองซึ่งร่างนี้เนี่ยพี่ไบก็มีเหมือนกันแต่ว่าเก็บลงลังไปแล้วเลยไม่ได้เอามาโชว์ไว้เดี๋ยววันหลังเอามาโชว์ให้น้องดูกันนะครับตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าราคาแพงยังไงแพงอยู่อย่างนั้นแพงมากๆแพงที่สุดแล้วพี่ไบค์นะครับ love ตัวนี้มากๆเลยเพราะว่าเป็น เอส ดี ซี ซี ตัวแรกของ Ever After High ด้วยและเป็นซีรีส์ที่สวยมากๆคือหน้าเขาจะ paint แบบเป็นลายหมาป่าว้าว <laughs> เป็นตัวเดียวเลยที่ทำมาเป็นซีรีส์ Wolf คือจะไม่มีเป็นกล่องธรรมดาใครอยากจะได้ซีรีส์ Wolf คือต้องซื้อ เอส ดี ซี ซี เท่านั้นนะครับถามว่าซีรีส์ Hood ในเวอร์ชันต่างๆสวยไหมก็สวยอย่างบางคนไม่มีตัวนั้นนะครับก็ซื้อตัวนี้ไปแก้ขัดได้อันนี้เป็นรุ่น Legacy Day นะครับเขาก็จะมีแบบว่าขนหมาป่าอยู่ตรง hood เหมือนกันนะครับซึ่งก็เป็นรุ่นที่สวยเหมือนกันแล้วก็ราคาไม่สูงมากก็มีแอบสูงเล็กๆแต่ก็ไม่สูงเท่ากับตัวตัวที่เป็นแบบซีรีส์ Wolf นะครับโดยราคาเขาจะอยู่ที่ สามร้อยสามสิบเก้า เหรียญหรือประมาณ หมื่นสองพัน นะเวลาส่งมาไทยก็น่าจะอยู่ประมาณเกือบ หมื่นห้าพัน เลยนะคะเพราะกล่องใหญ่มากนะอ๋อเห็นอย่างเงี้ยไม่ใช่กล่องแบบกล่องเท่าเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยกล่องใหญ่กว่านี้อีกนะกล่องใหญ่จริงๆแต่เอาเป็นว่าใครอยากได้ก็ถามพี่ไบค์ได้นะพี่ไบค์มีที่ถูกกว่า หมื่นห้าพัน แหละ เป็นไงกันบ้างครับน้องๆกับตัว Ever After High นะครับที่แพงที่สุดในโลกตัวไหนน้องๆมีอ๋อตัวไหนน้องๆมีคอมเมนต์บอกพี่ไบค์หน่อยหรือใครอยากได้ตัวไหนก็คอมเมนต์บอกได้เลยที่สำคัญนะคะพี่ไบค์ยังมี Ever After High และ Monster High ราคาพิเศษมาเติมอยู่ตลอดนะใครสนใจก็สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดสินค้าได้เลยที่เพจ Facebook และ Instagram ของ PonyThshops หรือสั่งสินค้าได้ทาง ไลน์ Official at PonyThshops อย่าลืมเติม at sign ด้วยนะครับน้องๆเอาไว้คราวหน้าน้องๆอยากจะให้พี่ไบค์ไปค้นหาตุ๊กตาอะไรที่แพงที่สุดในโลกอีกก็คอมเมนต์บอกพี่ไบค์ด้วยและยังมีคลิปสนุกอื่นๆอีกมากมายน้องๆสามารถกดดูได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้พี่ไบค์ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้พี่ไบค์และฟีโอน่าขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายฟีโอน่าจะนอนไม่ให้นอนหรอกเมื่อกี้พี่ทำงานอยู่หนูก็มากวนพี่อ่ะมาจันพี่จะกวนหนูให้หนูคุยกับน้องๆเลย หนูจะนอนแล้ว <laughs> บ๊ายบายค่ะ